อีกสิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในดินแดน สิบสอง ปันนาแห่งนี้นะครับ นั่นคือการปลูกชาที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และมีคุณภาพมาตรฐาน ทั้งเรื่องรสชาติและสรรพคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาผูเอ่อ ชาที่ขึ้นชื่อที่สุดของ สิบสอง ปันนา ชาหมักที่เกิดขึ้นมาจากความบังเอิญของธรรมชาติ อันมีเรื่องเล่าความเป็นมาจากสมัยโบราณ เนื่องด้วยการเดินทางที่ยากลำบากในการนำชาไปขายยังที่ต่างๆ ระหว่างทางเกิดฝนตก ทำให้ใบชาเปียกชื้น พอโดนแดดแรงๆก็แห้งสลับกันไปตลอดทาง กลายเป็นชาหมักโดยบังเอิญ และเมื่อนำชานั้นมาชงดื่ม ปรากฏว่าได้รสชาติดี กลายเป็นที่มาของชาผูเอ่อ ซึ่งปัจจุบันได้มีการกำหนดมาตรฐานของชาผูเอ่อจากกรมกำกับคุณภาพผลิตภัณฑ์แห่งมณฑลยูนนาน ซึ่งนี่เป็นหลักประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชาผูเอ่อได้เป็นอย่างดี
ที่เห็นเป็นก้อนๆเนี่ยนะไม่ใช่ขี้ควายนะครับ แต่อันนี้เป็นชาเป็นชาหัว ท่านจะเห็นว่าชาในลักษณะที่เราดื่มกินกันนั้นนะมักจะใส่กล่อง แต่ชาหัวนั้นจะต้องปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะฮะและจะต้องทิ้งไว้นานนะทิ้งไว้ยิ่งนานยิ่งดีครับ อย่างเช่นที่เห็นนะบางครั้งบางก้อนเนี่ยนะถึงสามสิบปีและถึงสี่สิบปี แล้วก็อย่างน้อยที่สุดที่จะนำมา ดื่มกันได้เนี่ยนะครับจะต้องทิ้งไว้นานเนี่ยเกินสิบปีขึ้นไปอะ และชาหัวนี่นะครับเป็นชาที่มีคุณภาพสูงมากนะเป็นชาเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วนี่นะจะช่วยลดไขมันแบบในเส้นเลือดนะ แล้วก็ช่วยบรรเทาเบาบางอาการโรคร้ายต่างๆในร่างกายเนี่ยอีกมากมายหลายประเภทนะครับเป็นชาที่มีชื่อเสียงมากและปัจจุบันนี้ครับถือว่าเป็นชาราคาแพงที่สุดครับ
หลังจากที่ทีมงานได้เที่ยวชมความสวยงามของเมืองเชียงรุ่ง และการพัฒนาด้านเศรษฐกิจที่มีความเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ของดินแดนที่ถูกเรียกว่า สิบสอง ปันนาแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางต่อเพื่อไปยังนครคุนหมิง เมืองหลวงของมณฑลยูนนานกันแล้วล่ะครับ เส้นทางจากเชียงรุ่งถึงคุนหมิงนั้นมีระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถนนได้มีการลาดยางเอาไว้เป็นอย่างดี ทำให้การเดินทางในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายอยู่ไม่น้อย ซึ่งเส้นทางในช่วงนี้จะผ่านอุโมงค์ทั้งเล็กและใหญ่กว่า สี่สิบ อุโมงค์ด้วยกัน นครคุนหมิง เมืองหลวงของมณฑลยูนนานแห่งนี้ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงของมณฑลยูนนาน มีภูเขาล้อมรอบตัวเมืองอยู่ทั้งสามด้าน และอยู่ใกล้ทะเลสาบใหญ่เตียนฉือ ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เป็นอันดับหกของจีน ส่งผลให้มีอากาศอบอุ่นตลอดปี หน้าหนาวไม่หนาวจัด และหน้าร้อนไม่ร้อนจัด จนที่นี่ได้รับฉายาว่า นครแห่งฤดูใบไม้ผลิ ทำให้นครคุนหมิง มีทั้งความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากในมณฑลยูนนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความสวยงามทางทัศนียภาพที่หลากหลายไปด้วยพันธุ์พืชและสัตว์ ทำให้คุนหมิงเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการเป็นเมืองอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว บวกกับเรื่องการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมต่างๆภายในเมืองที่ทำได้เป็นอย่างดี จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนับเป็นอุตสาหกรรมหลักที่นำรายได้มาสู่มณฑลแห่งนี้ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา